จบวิศวะค่ะมาเป็นแม่ค้าเรียนทำไมตั้งสี่ปีอะไรเงี้ยเสียเวลามาตั้งนานอะไรเงี้ยวิศวกรไม่ดีกว่าหรอเขาไม่เข้าใจเหตุผลจริงๆว่าเราอยู่ตรงนี้ทำไมพูดไปก็เท่านั้นคนข้างๆเรารู้ดีข้าวไข่เจียวบุฟเฟ่ต์เครื่องเยอะค่ะยี่สิบอย่างเราทอดไข่เจียวแบบรีดน้ำมันออกให้มากที่สุดไข่เจียวหนูทอดใบต่อใบเลยเงี้ยค่ะร้อนๆทุกวันนี้สูงสุดอยู่ที่แปดแผงค่ะข้าวกระสอบละสี่สิบห้าโลแค่สามวันหมดผลตอบรับดีค่ะลูกค้ารอตั้งแต่หนูยังตั้งร้านไม่เสร็จมาเป็นแถวแถวๆเลยเลยก็เยอะขึ้นเรื่อยๆขายดีๆเลยก็ สามพัน ขึ้นหมดทุกวันเลยแสงยังไม่หมดก็หมดแล้วค่ะ สวัสดีค่ะชื่อแพรวนะคะเป็นเจ้าของร้านข้าวไข่เจียวบุฟเฟ่ค่ะคือหนูเรียนอยู่ที่มชใช่ไหมแล้วเด็กมชกินข้าวไข่เจียวเยอะมากเลยค่ะที่มีนบุรีที่เราอยู่อะค่ะอยู่ที่นี่มา ห้าหก ปีแล้วก็ยังไม่มีข้าวไข่เจียวบุฟเฟ่มาขายหายากเรียนจบมาก็ได้มีโอกาสมาช่วยงานแม่แล้วก็อยากเพิ่มรายได้เราจะหาทางไหนให้มันเพิ่มรายได้ได้อีกมากขึ้นเงี้ยค่ะแล้วก็เลยเอาข้าวไข่เจียวดีกว่าเพราะง่ายดีก็เลยลองเอามาลงดูว่ามันจะขายได้ไหม จุดเริ่มต้นบุฟเฟ่มาเลยตอนแรกก็งงๆทำไมวางเครื่องเต็มไปหมดคนก็เดินผ่านไปผ่านมาแต่พอมีคนเข้ามาคนนึงพอเห็นคนนึงทำใส่เครื่องใส่เครื่องใส่ไข่ก็มีเข้ามาเรื่อยๆเครื่องเยอะค่ะยี่สิบอย่างบางคนก็ไม่ได้รู้เลยว่าโหระพากินกับไข่เจียวได้หรอเพิ่งรู้ว่ามันกินแล้วอร่อยก็ผลตอบรับดีค่ะลูกค้ารอตั้งแต่หนูยังตั้งร้านไม่เสร็จมาเป็นแถวแถวๆเลยเลยก็เยอะขึ้นเรื่อยๆขายดีๆเลยก็ สามพัน ขึ้นหมดทุกวันเลยแสงยังไม่หมดก็หมดแล้วค่ะ วิธีการทอดไข่เจียวค่ะบางร้านไม่ได้ทอดแบบเราค่ะเพราะว่าไข่เจียวหนูทอดใบต่อใบเลยเงี้ยค่ะร้อนๆเราทอดไข่เจียวแบบรีดน้ำมันออกให้มากที่สุดมันก็จะน้ำมันแล้วก็กรอบๆกินกับข้าวหอมมะลิร้อนๆคิดว่าจุดนี้ค่ะน่าจะแตกต่างกับคนอื่นตอนแรกหนูเริ่มแค่สามแผงทุกวันนี้สูงสุดอยู่ที่แปดแผงค่ะข้าวกระสอบละสี่สิบห้าโลแค่สามวันหมดต้นทุนเราก็จะเฉลี่ยเฉลี่ย หนึ่งพันห้าร้อย ค่ะ
ที่ขายดีเพราะเราขายร้านใกล้แม่
ไม่เกี่ยวกันนะคะบางคนก็ไม่กินปลาดุกเด็กนักเรียนเนี่ยค่ะมาถึงเขาก็ข้าวไข่เจียวเมนูมันไม่เหมือนกัน จบวิศวะค่ะมาเป็นแม่ค้าเรียนทำไมตั้งสี่ปีอะไรเงี้ยเสียเวลามาตั้งนานอะไรเงี้ยเสียค่าเทอมไปตั้งเท่าไหร่อะไรเงี้ยวิศวกรไม่ดีกว่าหรอเงินไม่ดีกว่าหรออะไรเงี้ยก็ฟังอย่างเดียวอะไรเงี้ยเขาไม่เข้าใจเหตุผลจริงๆว่าเราอยู่ตรงนี้ทำไมพูดไปก็เท่านั้นคนข้างๆเรารู้ดีไม่จำเป็นต้องฟังเลยค่ะเราจบมาแล้วเรามีทางเลือกอยากทำอะไรก็ทำตัวเราเองอยากอยู่ช่วยเขามากกว่าเหลือกันแค่สองคนคุณยายก็เสียแล้วแม่มีแค่หนูหนูมีแค่แม่ถ้าทิ้งเขาไปเขาก็จะทำงานหนักจุดประสงค์หลักเลยที่ต้องการในตอนนี้นะคะก็คือทำให้แม่เหนื่อยน้อยลงความฝันเราอยากเป็นนู่นอยากเป็นนี่อะไรเงี้ยไม่ได้สำคัญเลยเท่าแบบว่าคนที่บ้านไม่สุขสบายอะไรเงี้ยค่ะ มันต้องลองดูถ้าเราไม่ลองเราก็จะไม่รู้ว่ามันขายดีหรือเปล่าแรกๆเลยที่แม่พามาขายของเนี้ยจะขายได้แล้วมันขายไม่ได้หรอกพอเขาเอาปลาดุกมาขายเอ้าพอขายได้แล้วทำไมข้าวไข่เจียวมันจะขายไม่ได้ไม่ลองก็จะไม่รู้หรอกว่ามันจะขายได้หรือเปล่าอะไรเงี้ยก็ต้องลองดูข้าวไข่เจียวบุฟเฟ่นะคะจะเปิดที่ตลาดมีนค่ะตลาดใหม่ร้านจะตั้งประมาณสี่โมงถึงสองทุ่มค่ะแล้วก็ถ้าอยากติดตามจะมี TikTok กับ Facebook ค่ะชื่อว่าคุณมะลิ by พี เอ วี ค่ะ